สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องพระนุนะคะ ทำกับข้าวเนาะ ก็จะไปกินข้าวเช้าที่นาเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ปิ้งกบนะคะ นี่ของชอบป้าแตนเลย ปิ้งกบแล้วก็จะทอดปลาย่างนะคะ
เอาแล้วได้ตัวนี้แต่ว่า
ลุงเสือไปยามปลามาแล้ว มานอยู่บ่มื้อนี้ <laughs> โอ้ขับรถไปเล่นซื่อๆไม่ได้นะ เดี๋ยวเราจะตำแจ่วบ่มีจักโตเลยบาดนี้
ที่มันทุกข์ก็ได้กบ
โอ
มัน้ใช่มันตายบ่
ย ฮะ
มันตายบ่
บ่ตายละ ปิ้งให้เจ้าซื้อละบ่ปิ้งทอดปลาแห้งว่ากินบ่ได้ สะไดป่า โอ้
อยู่ในหันหลังที่ใช่
อ่านผู้อื่นสิเฮ็ด
เฮ็ดอีหยัง
ตำแจ่ว ตำแจ่วตำแจ่ว ตำแจ่วพริกสด
กินกบเฮ็ดกินได้นี่ ขากับบ่หักบ่หยังเนาะ
หักมันหยัง
บ่แกะบ่หยังเลย เฮ็ดไปกันบ่
เออใส่หยังหลายถุงหยัง เราก็จะมาตำแจ่วนะคะ ใส่หอม ผักชีใบเลื่อยนะคะ FC หอมมาก ตำพริกสดนะตำพริกสดกับกระเทียมนะคะ เราตำพริกแหลกแล้วเราก็จะมาปรุงเลยนะคะ ก็มีใส่มะนาวนะคะ เดี๋ยวดูปลาร้าตัวก่อนว่ายังมีอยู่บ่ คือมีแต่ปลาร้า ใส่ปลาร้าลงไป ผงนัวแล้วก็น้ำปลานะคะ แซ่บ เราก็จะใส่กระปุกไปเลยนะคะ นี่ค่ะแจ่วปลาร้านะคะ ก็รอปิ้งกบนะคะ ปิ้งกบแล้วก็ปลาลุงเสือไปยามหลีมานะคะ ทอดปลาย่างนะคะมีปลาที่ย่างไว้ ภาษาก็ทำไปเผื่อคนที่นานะ FC เนาะ นะก็เลยต้องทำหลายอย่างเนาะปิ้งกบด้วยแล้วก็ตำแจ่วนะคะแล้วก็ทอดปลาแห้งนะคะ เอาไปเผื่อป้าแตนเผื่อบ่าวมืดนะแล้วก็ทุกคนที่นานะคะกินด้วยกันนะคะ ข้าววันนี้เอาไป แบบล้นติบเลยนะคะเมื่อวานข้าวน้อยนะ ที่นาส่วนมากเขาจะหุงแต่ข้าวเจ้ากันนะป้าแตนก็แกจะชอบกินข้าวเหนียวนะคะ ภาษาก็ไปก็ห่อไปทุกวันนะคะ ไปกินข้าวเช้าข้าวเที่ยงที่นู่นนะแต่เราก็ห่อไปด้วยเนาะห่อข้าวห่อกับข้าวไปด้วยนะคะ น้ำเนาะ น้ำกินนี่คือขาดไม่ได้เลยเนาะภาษาต้องเอาไปจากบ้านตลอดเลยนะคะ เตรียมความพร้อม ทอดปลาเสร็จก็จะอุ่นต้มปลาให้ลุงเสือ เมื่อคืนต้มส้มปลาคอหน่อยนะคะพี่น้อง เอาออก ก็อุ่นไปเลยนะคะ จะได้ไม่ต้องเปิดแก๊สอีก ทอดปลาแห้งเสร็จแล้วนะคะลุงเสือเอาข้าวออกสีให้ ป้าดานะคะ มาดูปิ้งกบนะคะว่าสุกหรือยัง โอ้ปลานี่จะได้เอาไว้แหละลุงเสือเอ้ยแนวกินหลายอยู่ทั้งทอดปลาแห้งทั้งปิ้งกบนะคะ สูงโพดโบ
หาสอบใหม่ไปใส่บ่ได้หรอก ขาดเบิดละ
ว่าแม่นดากขาดบ่ตัวนั้น
ฮะ
ว่าแม่นดากขาดบ่ตัวนั้น
ราคาขยุ่มบ่ตัว แม่นดีเนาะ เอามาใหม่ เอาไปจะสอบเลยนี่
ตำแจ่วก็เสร็จแล้วนะคะสอบเดียว แดดออกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพระนุนะคะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะช่วยดูคลิปเป็นกำลังใจอย่างน้อย 4-5 นาทีด้วยนะคะไม่ข้ามด่านโฆษณานะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ